ขับรถเล่น เบื่อ ทำไมวะน้องชาย
โอ้ ย
อะทำไมน้องชาย
โอดี้นะพี่ผมเอง
เออ ใครนะ
ผมโอดี้ครับพี่
โอ้นี่ก็เฮียนะไอสัตว์มันไม่ มันไม่เล่นเลยไอ้เฮียจีดีกูเพิ่งคุยกับมันเองมันบอกว่าลาขาดไอ้นี่อะมันบอกว่าโชคดีอ่ะ กูคุยกับพวกมึงหมดได้ไอสัตว์ชุดเพย์บอยที่ออกไปอ่ะ
ให้เขาปลดประจำการแล้วพี่โปงแล้วคนนั้นแหละ
โอ้โห ไม่เอาอะไรแล้ว แล้วฟรีดอมเปิดมึงไปปะเนี่ยฟรีดอมเปิดนี่
ก่อนนะพี่ไม่ผมไม่น่าไปมั้ง
อืม ใช้ชีวิตงู
ไม่ใช่แนวอะพี่
ใช้ชีวิตงูงูปลาปลาที่นี่เหรอ
ใช่ที่นู่นไม่ใช่แนวผมวะ
ไม่เขายังไม่ได้สรุปเลยว่าเป็นปืนหรือมีด แต่คิดว่าน่าจะเป็นมีดมากกว่าปืนนะ จากตัวกูเนี่ย
เลยผมก็ไปพี่ถ้ามันแบบ น่าเด่น
อืม มันก็เป็น the boss ที่นี่เลยน้องชาย
ไว้ก่อนพี่
ยึดอำนาจเป็น the boss ไปเลย
ผมยกยกอำนาจนี้ให้ไอ้เป็ดแล้วกันพี่
<laughs> ไอเป็ดไปไหนวะไอเป็ด
มัน
นี่อะไรจูดาเหรอ
ไม่รู้มันพี่มันอยู่ในเมืองนี่แหละมันไปไหนของมันก็ไม่รู้ แต่มันอยู่ในเมืองเลยพี่
อืม
พี่สวัสดีครับ
เออหวัดดี โอ้ ไอเป๊ป ไปยืนยันออกแก๊งให้หน่อยดิ
ว่าไงนะ <laughs> ไม่ได้ไม่เอาไม่มีทาง
จะออกแก๊งละ
ไม่ได้ไม่มีทางปล่อยไปไม่ได้
ไม่กูจะไปเล่นฟรีดอมทาว
เอา
เอา ที่ไหนนะนั่นน่ะ
อ้าว ก็แฟมนี่แห
ไม่รู้ข่าวเลย
ละ แต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นฟรีดอมทาวมันใหม่กูจะไปรอเล่นตอนนั้นไฟกูหมดละ กูหายไปละตัวกูตอนเนี้ยคุยคุยกับ ทีซีโนมาเมื่อกี้ โอ้โห
ยังไงลูกพี่คุยกันได้เรื่องยังไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องเลยแค่สอบแบบเพิ่มเติมเฉยๆแบบว่าไปสอบถามเพิ่มเติมเรื่องสล็อตสามสิบเขาก็ดีแนวทางเขาก็ดี
อ่า
แต่ว่าแนวทางเขาก็ดี
อืม
แต่เขาพร้อมจะเปลี่ยนตามประชาชนประชาชีตลอด
อ่า เมื่อวานซาวเสียงโหวตอะเขาก็ยังโหวตสี่สิบกันอยู่นะแต่ไอไอโหวตสี่สิบอะมันก็ไอแก๊งแม่งมีอยู่สิบกว่าคนยี่สิบคนสามสิบคนมันก็ยังโหวตสี่สิบอยู่ เลยเมื่อวานเขาก็แค่เก็บ feedback เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อวานมีการโหวตกันในเมือง ก็แค่นั้นเลยหมดแล้ว แค่เก็บ feedback เขาบอกมาแบบนี้
อืม ทำไมบ้านเรามันเหงาอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไรให้ทำพี่
ออกไปอยู่แก๊งอื่นกันหมดแล้ว
ไม่
ใช่ไหม
ไม่มี
แล้วลุงไปไหนเนี่ย
เล่นรัด
ไม่เข้าเมืองกี่วันแล้วลุงอะ
เมื่อวานเข้าอยู่เอ้ยมาลืนเข้าอยู่ ช่วงนี้กิจกรรมโดนแบนด้วยไงพี่ก็เลยไม่มีอะไรให้ทำเขาก็เลยไปเล่นรัดกัน ผมก็เลยชวนน้องๆไปเล่นรัด
แล้วไหนบอกว่าจ่ายตังค์แล้วทำไมเราเราต้องโดนแบน
เออไอจ่ายตังค์อ่ะจ่ายตังค์เพื่อให้นับวันต่อไป คือโดนแบนอ่ะตอนนั้นคือเราโดนแบนเจ็ดวันแต่จะเริ่มนับวันก็ต่อเมื่อเราจ่ายตังค์แล้วตอนแรกไม่มีใครจ่ายตังค์ก็พอเข้ามาคุยก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็จ่ายตังค์แต่ก็ยังโดนแบนอยู่ แต่ก็เริ่มนับวันจากวันจ่ายตังค์ น่าจะปลดล็อกช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยนะครับ จำเวลาวันที่แน่นอนไม่ได้
อืม
อันนี้เข้ามาก็ยืนเหงาไม่มีอะไรทำงานร้านก็เล่นไม่ได้แล้วพี่ ทำอะไรไม่ได้ จะไปตีใครแล้วก็ไม่ให้ตี โดนพระเบรกทีซีไปหมดเลย
เป๊ปไม่ลืมใช่ไหมครับ อืม
วันที่เท่าไหร่นะแท็ก
พรุ่งนี้ครับพี่เป๊ป
โอเคพรุ่งนี้ได้ได้ได้
ทำไมไอแท็กทำไมพวกนี้
แท็กแท็กใช้สิทธิ์ลาครับลา
ลาแฟนผมป่วยครับ
อืม
ใช่ไปหาแฟน
ดีครับพี่เซิร์ค
โอเค เปิดพรุ่งนี้เลยได้ไหมฟรีดอมอ่ะ นะ พี่ x เปิดเลยไม่ต้องมีที่ไหนหรอกเปิดเลยให้กูเข้าไปหายใจกูก็รู้สึกมีความสุขแล้ว มียี่สิบคนก็ได้ในเมืองอ่ะเดี๋ยวกูรันเอง คนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ยกูคุยกับต้นไม้หินก็ได้เสาบ้านกูก็คุยได้ มึงเปิดมึงเปิดเลยไอ้เหี้ยโยนหินถามทางเอาไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วว่ะหลักมึงเนี่ย ถ้ามึงฝืนต่ออ่ะ ไอ้เหี้ยกูอยากพูดตรงๆอ่ะจริงมึงเปิดเถอะ ไว้
เราคุยอยู่ประมาณเกือบสามชั่วโมงอ่ะวันก่อนครับ พี ซี โอเค
อืม แล้วมันดีขึ้นไหม
ครับหวังว่าหวังว่าใช้คำว่าหวังว่าในอนาคตจะดีขึ้น
อืม เอาจริงนะเว้ยมันไม่ดีสำหรับเราเว้ยแต่มันดีสำหรับคนอื่นเว้ยพูดตรงๆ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 ถ้าเราถ้าเราพูดกันด้วยความสัตย์จริงอ่ะคือมันดีกับคนอื่นแต่มันไม่ดีกับเรา
อ่าอย่างนั้นล่ะ อืมก็อาจจะมีบางมุมที่ดีกับเราบ้างแต่ดีกับคนอื่นเยอะกว่าเราแน่นอน
ใช่ใช่ได้คนคนที่ได้ ผลลัพธ์ในในเชิงบวกเนี่ยเป็นแก๊งอื่น
อืม อืม
แต่ไม่ใช่แก๊งเรา หลายๆอย่างนะหลายๆอย่างในกฎเกณฑ์ที่ ที ซี ถูกออกแบบมาถูก ออกแบบมาแบบออกแบบมาเขาออกแบบมา แล้วนี่คือเราก็ต้องยืนเปื่อยยันวันเท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่นะ
ผมไม่ชัวร์ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามจำวันที่ไม่ได้เอ้ยเราโดนปลดแบนกิจกรรมต่างๆยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนะมีใครชัวร์ปะงานร้านยี่สิบเอ็ด airdrop ยี่สิบสามลูกพี่อ๋อใช่แต่ลูกพี่เซิร์คอาทิตย์หน้าเรามีชิงจักรพรรดินะ
อืม
ใช่อาทิตย์หน้าเรามีชิงจักรพรรดิเล่นเล่นศุกร์เสาร์สองทุ่มถึงตีสอง
ขอลาได้ไหม ไม่สันทัดเลยอะ
ตอนนี้เลยเหรอ
เออลาเผื่อไว้
เล่นแปดคู่เจอกับแปดแก๊งเล่นเอ้ยเอาเล่นเราเล่นแปดรอบแล้วก็
นี่ถ้ากูไปตัด รองทรงสูงแล้วก็
ตีอุ้มเหมือนเดิม
ใส่กระเป๋าแล้วก็ใส่ถุงเท้าสูงๆหน่อยนี่ใช่เลยนะกูนี่เด็ก
ยังไง
กิจกรรมชัดๆเอาง่ายๆคือเอาง่ายๆคือเด็กเกียรตินิยมอ่ะจริงๆ
<laughs> อ่ะ
ทุกวันเนี่ย
ก็เข้าร่วมทุกกิจกรรม
เออ เอาป้อนอะไรมากูก็พร้อมเล่นอ่ะกูอยากมาท้วงกันเลยกูไม่อยากเล่นเหี้ยอะไรที่แม่งจัดเหี้ยอะไรสักอย่างกูไม่อยากเล่นเลย โคตรเด็กกิจกรรมอ่ะ
เราไม่ได้เราไปอหังการนิดหน่อยเขาก็แห่ไปทีซีแล้วอหังการนิดหน่อยไม่ได้เลย
อาละวาดเหรอตอนอาละวาด
เดี๋ยวก็ไม่ได้นิดเดียวก็ไม่ได้ครับอย่างเรื่องล่าสุดเรื่องงัดร้านใช่ไหมลูกพี่แค่เพื่อนเราไปจอดเชียร์เพื่อนเราอยู่หน้าร้านที่งัดกันอยู่เนี่ยเราถึงโดนแบนงัดร้านเพราะมันไปแจ้งแต่อยู่บนรถนะไม่ได้ลงนะจอดเชียร์เพื่อนอยู่หน้าร้านอ่ะ
ใครไปแจ้งใครไปแจ้งแก๊งไหนไปแจ้ง
แก๊งเพียวมั้งครับ แต่แค่ไปจอดเชียร์เพื่อนอยู่หน้าร้านอ่ะโดนแจ้งเลยแต่อยู่บนรถนะเออเนี่ยเหมือนไอ้เก่งอ่ะไม่ได้ลงไปไฟด้วยนะเจ๊โดน
แบบนี้ป่ะเบบ แบบนี้ป่ะ
อะไรคือประมาณนี้สมมติเราไฟไฟกันอยู่เนี่ยจอดอยู่บนรถอย่างนั้นอ่ะเกิน
แจ้งคนเกิน อืมนั่นแหละ
อืม
เรียบร้อย
คือเราไม่ได้ลงเลยใช่ไหมไม่ได้ลงเลยเนาะ
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลง
แล้วทีซีก็รับเลือก
จอดเชียร์เพื่อน อัพเรียกเลยแหละ
เพราะว่าคือกฎที่ถูกโหวตกันมา
ถูกต้องเลยแหละ
ก็มีอีกเรื่องนึงแบบไอ้ไฟป่ะที่แบบเขาลืมเพื่อนไว้ในร้านแล้วแล้วเขาไม่ได้ชุบป่ะอันนี้นับได้ไหม
เงิน ช่างมันเถอะนะนะเนี่ย
อันนั้นช่างใช่ไหมโอเค มีทั้งหมดแปดล้านแล้วนะเพื่อน
กูจะเก็บทุกอย่างไว้
สั่งการนิดหน่อยก็คือโดน
กูจะเก็บทุกอย่างไว้ใน จิตใจแล้วกูจะไปแสดงด้านมืดในเซิร์ฟใหม่ของของ ของเมืองแฟมแล้วกูก็ กูจะเป็นกฎเองไอ้สัตว์
โอ้
รับเบไหมมีรับเบไหม
โอ้
ที่นั่นทุกอย่างกูคือกฎ
ทีมที่เป็น
ถ้า
มีเบไหมเดี๋ยว
ถ้าลุงไม่ฟังกูกระทืบ
นั่นไง
กูกระทืบลุงด้วย
นั่นไง
กูไม่สน
แก๊งละสิบคนซะด้วย
<laughs> หยอกหยอกถ้าถ้า
อยู่กันน้อยซะด้วยนะ
ถ้าถ้าลุงมีสิ่งที่ดีกูรับฟัง
โอเค
แต่ถ้า ลุงเดินทางผิดกูก็จะยิงเขาข้างหลังแล้วกูก็จะเทคโอเวอร์
โอเค
เก้าแปดคนที่เหลือ
อยู่กันน้อยด้วยนะอยู่กันสิบคนเองเอ้ยมีใครมาน่ะ
โอ้ไปเป็นมาเฟีย
ขายของกัน
ไม่ใช่ไม่สิบคนหรอก
ใช่ อ๋อ
อวารอนมาน่ะ
มันยังไม่สรุป
เหรอ
เออมีเยอะคิดว่าน่าจะเยอะนะ
อย่างนั้นก็หวังไหวอยู่
ต้องดู
ค้นถังขยะเจอปืนคือผมบ้าเลยนะถ้างั้นอ่ะ ในบ้านมีปืนเลยนะคนบ้าถือปืนเลยนะ บ้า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 ไล่ยิงอ่ะ
ไอเบสมึงสนใจตำแหน่งไหม
อะไรวะตำแหน่งอะไร
เบเบฟาร์มมาไหม
กูไปเล่นอยู่แล้วสองจุดศูนย์อะไรยังไงกูก็เล่น
มี auto farm กด G เท่ากับฟาร์มดีเลย
ไม่อะกูจะกดมือ auto farm แม่งช้า
ไม่
ไม่อันนี้ดีกว่า
ยังไม่
หนึ่งจุดศูนย์
ผมพูดอะไรไม่ได้เยอะ
ใช่เหรอดีกว่าหนึ่ง
คือ
ว่ะเพราะว่า
จุดศูนย์เหรอ
คือเก็บมันใกล้ที่สุด
มันเป็นเอ่อ
อ๋อเออเออถ้างั้นอะดีแต่ถ้าแบบ
เออวิ่งวิ่งใส่กันใกล้อ่ะ
ความคิด
ถ้าแบบหนึ่งจุดศูนย์นะกูกดมือดีกว่า
สร้างสรรค์ของพี่พี่เอสต้องให้แกมา
ใช่ไหม
Go go go
บอกเอง
แบบเราเป็นพ่อค้าขายลูกกระสุน
go go go
ปืนนี่ปะ
Go go
เอ้ยตุมตาม
เขาไฟกันเขาขายลูกกระสุน
go go เด็กชายเก่งการ
รถ ที่ไอ้ตุมตามหนึ่งศูนย์พี่ออกแล้วนะไอ้รถ
ฮะว่า
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีสีที่พี่เอามาคืออยู่ที่มาติน
อยู่ที่ปะ อยู่ที่มาตินเหรอ
นี่ไงมาตินอยู่นี่เนี่ย
เออ ถ้าจะออกถ้าจะเอาก็
มาตินเก็บไว้ในตัวเลยมาตินเลยได้ไหมรถอะ
มาตินขายไปแล้ว
ได้เลยพี่ได้เลย
เก็บไว้ในตัวมาตินนะไม่ต้องให้ใครนะ
ได้เลยได้เลยมาตินหายไปแล้วได้เลย
ไม่โอ้โหไม่น่าจะให้ใครใช้อยู่แล้วแหละ
เออเก็บไว้ในตัวน้องเลย
พี่ตัง
ไอ้ตัวมึงหาลุงอาคม่ด้วย
ไม่แต มาตินมันจะออกแก๊งสิ้นเดือนนี้มันต้องมีคนอื่นถือแทนเดี๋ยวให้มาตินโยนไว้ให้ลุงก็ได้
เอา ได้ได้ได้
ไม่ก็ให้บอสให้ให้ดีโอไปเลยก็ได้ครับแต่ผมอยาก
ให้ลีโอไว้ได้ไหมเพราะว่าเหมือนรถไอ้นี่อยู่ที่ลุงนะ รถท็อปร้อยพี่เซิร์ฟ
ซิกเป็นหนูทดลองกินหนังไก่จุกให้แชทหน่อยถ้าซิกรอดจุกก็ขายได้ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ แล้วแล้วมาตินจะออกเมื่อไหร่อ่ะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนพี่น่า
ห้า
สิ้นเดือนไปถึง
ประมาณสิ้นเดือน
ที่นี่อย่างเดียวใช่ที่นู่นอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ <laughs> ใช่ผมออกที่นี่ด้วยเหรอ
เอาเปล่าเปล่านึกว่านึกว่าจะไปทำธุระเห็นว่าจะไปทำอะไรสักอย่าง
ฮะผมไม่ได้ไปแล้วไม่ใช่ผม
โอเคดีมากดีมาก
งั้นเดี๋ยวพี่จะพี่จะให้ผมออกอีกแล้วพี่ตาม
เอ้ยไม่ใช่ก็วันนั้นเห็นน้องบอกก็พี่ไม่รู้ว่าน้องจะไปวันไหนไง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพี่เก่งหรือเปล่า
ไอ้เก่งสิ้นเดือนอ่ะ
หรือว่าพี่มาดี
พี่เก่งพี่เก่งไม่ได้ไปแล้วพี่เก่งไม่ได้งานแล้วพี่เก่งแกไม่ได้งานแล้วแกไม่ไปแล้ว
ใช่
กูลาออกจากงานมาเล่นต่อละ
ใช่ไหมพี่ บอกเพื่อนๆยังว่าพี่ไม่ได้ไปแล้ว
อ้าวสรุปมึงไม่ไปแล้วใช่ไหม
เออกูไม่ได้ ไม่ได้ไปแล้วกูลาออกจากงานแล้วมา
ไม่ไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
เล่นเลย กูพร้อมรบแล้วมา
สวยนี่หว่ามึงอ่ะมึงก็ใช้ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
จริงผมนึกว่ารถจะอยู่ที่พี่เซิร์คติดตัวไว้ตลอดเลยนะเพราะไงพี่เซิร์คก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ตอนแรกอะพี่อะจะเอาออกมาแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นรถแก๊งเดี๋ยวจะโดนยึดถ้าพี่เอาออกไปด้วย
ผมตามหาลุงอาคมด้วย
ก็เลยก็เลยเออ
อ๋อ
เอารถมาคืน
มันคือลงทะเบียนแก๊งไว้นี่ตอนนี้พี่เป็นประชาชนแล้วพี่ออกแก๊งแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
เออ
อ้อนเนี่ยเดี๋ยวเราไป
ว่าจะเอาออกที่นี่ด้วยเนี่ย
ไปใส่แว่นใส่ชุดแขนยาวแขนยาวถุงเท้า
มีคนยืนยันให้
อ่ะออกไป
ขา
กูได้ไหม
ไหนพี่
ยาวกันอ้อน ไปเป็นเด็กกิจกรรมกันอ้อน
จะบอกนะ
พี่จะไปเป็นมือปืนเหรอพี่เซิร์ช
จะบอกนะจะไปฟรีดอมสองจุดศูนย์นะ
เออไปถาวรเลยไม่กลับมา
อ่ะใจเย็นพี่
เขาเปิดยังอ่ะ
ไม่เปิดยังไม่รู้
อ๋อ เห็นพี่โนบอกว่าไม่เกินเดือนนี้นี่ผมไปแอบถามแกมา
ก็รอติดตามข่าวสารกันไว้
ไม่เกินเดือนนี้ยังวันนี้ก็สิบเจ็ดแล้วชิบหาย
หมายถึงไม่เกินเดือนนี้กดออกมา <laughs> กดอะออกมาไม่เกินเดือนนี้แต่ยังไม่ได้เปิด
เอเมเราไปรอหน้าธนาคารกันเถอะว่าเพื่อนเราน่าจะไปรอละ
เออเออ อ้าวโซฟา
ไอ้เบสมึงอย่าเอาโซฟาบ้านไป
อืม ไปไปไปเบิกรถปะไปด้วยไป
เต็มไหมเต็มไหมเต็มไหม
ได้ลูกพี่
ไม่เต็ม
ถ้าเราไปจริงคิดว่าใครไปกับเราบ้างพี่ สำหรับผมเหรอ ที่คิดนะ คนเดียวที่จะไม่ทิ้งผมก็น่าจะมีแค่มีลุงอ่ะหนึ่งคนอ่ะแต่คนอื่นก็ไม่อะไม่ไม่ขอทายแล้วกัน
มีอะไรแต่ไม่เข้ามาเล่นธนาคารนะอยากไปทำอะไร มีแค่ธนาคารอย่างเดียว
<laughs> กลัวตัวเองเสียใจ สรุปแล้วไอ้เหี้ยลุงแม่งทิ้งกูคนแรกเลยไอ้สัตว์ <laughs>
รับเรื่องรับเรื่องคุยกันลงไป
พี่เก่งการพี่
อ๋อมาติขอข้าวชิ้นหนึ่งสิ
ว่าไงโกโก้
ข้าวชิ้นหนึ่งอ้าวผมไม่มีข้าว
นี่
อ่าไม่ใช่
อันตัวค่านั้นก็ไม่มีค่าเหมือนกัน
นั่นมาติน
ฮะ
มาตินกระเป๋าอะไร
ไอ้เป็ดไอ้โก้
พี่เป๊ปพี่เป๊ปอยากได้ข้าวเหรอ
ขอข้าวเหรียญ
มาตินลี
เจ็ดสองแตง
ไม่มี
แต่มันก็น่าสนใจนะแบบว่าแค่เราคิดมันก็สนุกแล้วอะเราอาละวาดได้หมดอะแล้วเราก็
ไม่ใช่
แล้วเราก็กำจัดเลื้อนได้ด้วยอะแม่งก็แม่งก็แค่คิดแม่งก็ฟินแล้วอะนึกภาพออกปะ
โฟโดโฟโดโฟโด สามตัว
คือแบบ
เหมือนกันสามตัว
แค่คิดแม่งก็ฟินแล้วอะคือผมรู้อะว่าผมเล่นได้ระดับไหนอะคือผมไม่ไล่คนออกแน่นอนอะเพราะว่าผมต้องการให้เมืองแม่ง
อ่ะ ไม่เออ
เอเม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 
ดีอะคือเมืองที่เราเล่นอะเราก็อยากให้เมืองมัน
ไม่ ไม่ได้รับ
ดัง
ไม่ได้รับกระแสเอ้ยกำลังเป็นกระแส
ให้เมืองมันมีแต่คนเล่นเปล่าวะ ใช่ปะ แต่เลื้อนมันมาตักตวงแล้วมันก็ไปอ่ะมันมาหาประโยชน์แล้วมันก็ไปอ่ะ ใช่ไหม มันแบบว่า กองคนได้ด้วยอ่ะ ผมรอเล่นเมืองนู้นดีกว่าเว้ยใครเต็มบบใส่เราเราก็เต็มบบใส่แม่งไอ้สัตว์
โอ้ดิชิ
ใครแรงมาเราก็แรงไปใครดีมาก็ดีกลับผมว่า รอเต็มที่ที่นู่นอ่ะ สำหรับผม ผมไม่สนละว่าผมไม่สนอะว่าใครจะไปไม่ไปไอ้ ว่า
เป็นวัน
เราไปอาละวาดที่นู่นดีกว่าวะเหมือน
ร้อนแล้ว
เจตจำนงแห่งไฟอาจจะกลับมาก็ได้ที่นี่กูเหมือนพระอะไรศาสดาไฟเอ็มเลยสัตว์ แม่งไม่ใช่ศาสดามาวิลนะ
อยากได้ skin ไม้สีเขียวอ่ะ
อยู่เมืองหลักแม่งจะเป็นศาสดาละ
อุ้ย
การแรงของที่นี่คือไม่ใช่การเดิน
ไป
story แต่เป็นการแจ้งใบกัน
โชคร้ายไป
แล้วก็ เอาความระยำมาขายกัน แม่งแค่นี้แม่งก็ผิดเพี้ยนแหละไอ้สัส แทนที่จะแบบว่าเดิน story กดดันกันข่มเหงกันไอ้ฝ่าย บีบความรู้สึกกันไอ้สัสไม่ใช่แจ้งใบกันอย่างเดียว
ของจริงจัดนะใครถือไม้ห้าตอนนั้นน่ะ ถือว่ารวย ตอนนั้นน่ะ
เปลี่ยนอะไรไม่ได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนที่เราจบ ง่ายนิดเดียว อืม <laughs> ไม่เมืองหลักก็เชื่อดีมันก็สนุกอยู่ไปจริงๆอ่ะผมบอกเลย มันก็สนุก
ไม่หายเลยครับพี่
<laughs>
พี่พี่หายไปเลยครับ
อาละวาดอ่ะผมบอกเลยถ้าผมไปฟรีดอมอ่ะผมอาละวาดแน่นอนอ่ะผมอาละวาดจัดเลยอ่ะ
หาน ครับผมสวัสดีครับพี่ พี่หานสนใจแทงบอลไหมพี่
ผมอาละวาดจัดเลยอ่ะ
พี่หานพี่เลิฟแทงบอล
แทงบอลเลยไม่ไม่แทง
อาละวาดอ่ะ
ไหมแทงบอล
เปิดโต๊ะอย่างเดียว
พ่นไฟออกปาก
แล้วมันแทงบอลกันดีกว่าครับพี่พี่เลิฟ
เน้นเป็นเจ้าของโต๊ะไม่เน้นแทง
พี่รักผมไหมผมรักพี่นะ
รู้ป่ะผมขอทายไว้เลยว่า ฟรีดอมอ่ะ ที่ลงอ่ะ คือที่ไหนหรือปะตำรวจ กูขอทายไว้เลยกูขอทายไว้เลย
ว่าเราจะบุกล่างหรือจะ
ตำรวจเนี่ยของจริงอ่ะ
บุกล่างหรือเปล่า
ตอนก็สูงไอ้เนี่ยฟรีดอมอ่ะ จริงๆ ทุกอย่างจะถาโถมไปที่ตำรวจอ่ะมา
พี่เซิร์ฟเปิดวิบากกันไหมครับ
แต่ละฝากด้วยแล้วกันใครนะแรปเหรอแรปมันดูเหรอ จากแรปมันดูเหรอช่วงแรกอ่ะเหนื่อยแน่นอนมึง อาละวาดจัดเพราะว่ามันที่พักพิงเดียวก็คือตำรวจไง พอมันโดนกดดันทาง story นู่นนี่นั่นมันก็จะไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยนู่นนี่นั่นให้ตำรวจเป็นที่ปรึกษาผู้เล่นอ่ะมันมันมี way ทางออกไม่กี่ way หรอก
ทำไมพี่บาทมันเป็นอย่างนั้น
ใช่
<laughs> พอพอรี่ไม่น่ามาเนาะตาแก่ก็เปิดเมืองเองละเราวัดหนูรี่ ผมเห็นเล่นยันเช้าทุกวัน
คุณคุณนะไอเบคอนปะเนี่ย
แผนเราคือตอนแรกฟรีดอมใช่ป่ะฟรีดอมทาวเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ชื่อเซิร์คทาว
ใช่ใช่ใช่เบคอน
เซิร์คดอมทาว
เดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิดธนาคารวิบัติเดี๋ยวพี่เปิดเอง เตรียมตัวไปบุกธนาคารล่างกันเลย
เออ ยึดอำนาจ
พี่เซิร์คขับไปธนาคารล่างเลยก็ได้นะพี่ เป็นไปบุกตรงนู้น
ไม่เอาอ่ะอยู่เนี่ยแหละ
โอเค
ขับไปก็ไม่เจอใครอยู่ดี ผมจะ จัดตั้งองค์กรศูนย์บรรเทาทุกข์เหยื่อประชาชนที่โดนวัยรุ่น FiveM เบียวทรงบอสกดดันมาโทรหาผมได้เลย ฟังไว้ใน Freedom เนี่ยใครจะรอเล่น Freedom เนี่ยในแชทเราอ่ะถ้ามีใครเลื้อนมากดดันเรียกสิบยี่สิบล้านส่งข้อความหากูได้เลยพวกเบียวทรงบอสอ่ะเดี๋ยวกูจัดการให้ เต็มบบให้ มาเลย โอเคโปรเจกต์นี้รับรับซื้อนะโอเคป่ะผม จัดตั้งเลย หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ บรรเทาทุกข์เหยื่อ จากวัยรุ่น เบียวทรงบอส
ส่วนพี่เซิร์ค
ว่าไง
อ๋อไม่มันถามว่ามีใครอยู่กับผมไหมที่ธนาคารนี้
อ๋อโอเค ผมว่านะอีกหนึ่งเสน่ห์ของในเมืองไม่คือประชาชนเลยเว้ยประชาชนอะเนาะ ต้องรักษาไว้แบบดีๆเนาะ ประชาชนอะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่แบบร้องเพลงโคตรเพราะก็ตามหรือแบบอะไรก็ตามอะ ต้องรักษาไว้จริงๆเนาะอย่าให้แก๊งแม่งไป กดดันหาเรื่องหาซื้อเรื่องแบบ เก็ตภาพปะ ต้องแบบว่ารักษาดูแลเขาไว้เลย จริงๆจริงๆ ไม่แค่กด โอ ซี เข้มๆเฟซ ไอ ซี มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผมบอกให้แค่กด โอ ซี เข้มๆมันก็จบแล้วเว้ย จริงๆ ตอนนี้ ตอนนี้โดนบีบเข้าแก๊งหมดประชาชนไม่รวยอ่ะ มันไม่มีอะไรให้เขาทำหรือเปล่าแล้วก็อยู่ในแก๊งมันปลอดภัยกว่าไงถ้าต้องการเล่นเมืองนี้จริงๆอ่ะ อยู่ในแก๊งมันปลอดภัยกว่า